สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับปุ้มปุ้ยชาแนลมื้อนี้ปุ้ยมาพร้อมเตาถ่านนะจ๊ะบ่มีอีหยังหลายจ้ามื้อนี้มากินย่างลูกชิ้นให้เบิ่งคิดอยาก ที่แรกว่าสิไปซื้อหมูกระทะมากินล่ะจ้ะคิดไปคิดมาโอ๊ยมีลูกชิ้นปลาล็อบบี้อยู่ย่างก่อนน้าวะคิดเห็นตอนอยู่โรงเรียน นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรเด็ดเห็นไหมเห็นไหมใส่บักนาวน้ำเด้อไข่หญิงเนี่ยดูเด้เฮ็ดไปจังสั่นล่ะจ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆกับแกล้มก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะมีอั่นกะเพราเบบี้แครอทมีมะระเห็นปะนี่กะเพราเอามาทั้งต้นเลยแซ่บมีผักแพรวนำพี่น้องก็ว่ากันไปกินกันไปก็ว่ากันไปล่ะจ้ะมันร้อนนะจ้ะมันร้อนนะจ๊ะมุมกลับแล้วเนาะพี่น้องแต่มันก็ร้อนได้ล่ะเอาออกจากไฟใหม่ๆแหมสิได้กินบ่ล่ะอืมอืมแซ่บถามว่าหนาวบ่บ่หนาวร้อนอันนี้คือหน้าบ้านนะคะหน้าห้องหน้าห้องอืมมันพองเอาเธอมันเหี่ยน่ะมันเหี่ยลงไปในนี้เอาไว้ให้ลูกๆหืมกินกับน้ำจิ้มนะหญิงเข้ากันขนาดนั้นนะอืมอืมหมดละ ก็แซ่บกันหยังอยู่ได้เหรอเธอ ฉันก็กินคู่มือคู่มือฉันก็จักสิกินอีหยังเนาะหญิง เมียนเมาอันนี้โลดแล้ว อืม เห็นไหม เว้ยรุย บางคนก็เริ่มกลับบ้านแล้วเนาะหญิงเนาะ กินปิ้งลูกชิ้นแบบไหนให้โลกจำนะคะนี่แหละจ้ะ กินน้ำเฮียน้ำ เนาะ <laughs> กินน้ำเฮียน้ำคือว่า ห่อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ห่อน อันนี้หมูยอ อืม บ่ได้กินข้าวแล้วจ้ามื้อนี้ ตอนเที่ยงนะเพิ่นก็กินก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเล็กเส้นเล็กเส้นพี่น้อง อืม อืม อร่อย ทำเอง นะจ๊ะ ตำนะ บ่ได้ปั่น ตำ อันนี้คือกะเพรา คือกะเพรา ปลูกเองกินเองละจ้ะ นี่ ม้วนเลยนะคะม้วนเลย มีปลาหมึกอยู่เด้อย่างปลาหมึกบ่ อืม แบบ ใหม่ละมั้งพี่น้อง เออมันก็แซ่บเด้ แซ่บอยู่ ก็แซ่บกันหยังอยู่ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยนะมักมักย่างลูกชิ้นแต่ก็บ่มีเงินซื้อดอกจ้าบ่มีเงิน พอใหญ่มาเลยเออ ซื้อมาย่างกันเองตัวสิยากติ <laughs> มันสุกแล้วนะเขาลวกแล้วนะ มันฮ้อนได้จ้ะหญิง ฮ้อน ก็ฮ้อนก็หยังอยู่ อืม อืม แซ่บ ก่อนที่ปุ้ยสิเอามาย่างเนี่ย ปุ้ยก็ต้มน้ำลวกแล้วก่อนนะคะ ลวกให้เพิ่นอันสุกก่อนปุ้ยก็จั่งเอามาย่าง คืออยาก คืออยากแบบเออ ที่แรกเพิ่นก็ว่าเออไปตลาดซื้อหมูกระทะ ผักแพรว อืม แซ่บปะยัง บักนาว มันฮ้อนไหมเธอ อืม <laughs> แซ่บ ไว้มันไหม้แล้วเธอดูดิ ไหม้ก็สร้างมันเอาหญิงหลด ไม่ผิดกติกานะจ๊ะ มันบ่มีหยังผิดกติกาดอกหญิงเบิ่งหากเบิ่งหากอันนี้มัน ขออภัยในเสียงหมานี่เด้อค่ะได้ยินนะ อร่อย อืม ปุยต้มขาหมูเตาถ่านเฮ็ดกับข้าวเตาถ่านปุยก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะจ้ะอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะจ้ะ มันไหม้แล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่สุก ก็สุกกันยังอยู่ เผ็ดอยู่เด้ <coughs> เผ็ดเผ็ด ฮ้อน ครับ เพิ่นสิว่าโอ๊ยมาเบิ่งพี่บ้าปิ้งลูกชิ้นกินเพิ่นสิว่า มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่าร้อน มันฮ้อนอีหลีเด้อเธอ ดาดปากฉันแหม มันดาดปากฉัน คำสุดท้าย บ่ไหวแล้ว ฮ้อน ไปละจ้ามื้อนี้ จั่งใดปุ้ยก็ขอฝากช่องแหน่เด้อจ้า ปุ้มปุ้ยชาแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า จั่งใดมื้อนี้ปุ้ยก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย